น้องอยู่อุโมงค์อีกแล้วเหรอ เราต้องหาอุโมงค์อีกแล้วทุกคน น้องต้องอยู่อุโมงค์แน่เลยอะ นี่ไงช่องอุโมงค์เจอแล้ว <coughs> เดี๋ยวให้น้องเจดากอนพักก่อนทุกคน น้องเจดากอนเหนื่อย นี่ อุโมงค์เหมืองภูเขาน้ำแข็ง โอเค น้องไรรีนน่าจะอยู่ในนี้นะคะทุกคน ถ้าฟังบินขึ้นไปไม่เจอ สันนิษฐานอย่างเดียวไม่อยู่ถ้ำก็อยู่อุโมงค์ ก็ไม่แน่นะ ไรรีโน อ่ะ เจอแล้วน้องไรรีโน สั่งไม่โจมตี เอาโซอี้มาเป็นตัวแทงนะคะทุกคน ไป เอ้ย ใส่กระสุนก่อน ว้าว ไป ว้าว เฮ้ยเธอใส่อีกเม็ดหนึ่งไลลีนตายแน่ ตัวเนี้ย พอเมื่อกี้อัดไปจาก สี่พัน เหลือ พันห้าร้อย ซาด ว้าว อืมไม่เบานะไม่เบานะไลลีน โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ ปะ เฮ้ ตัวไหนเหลือสองร้อย ตัวนี้ใช่ ว้าวจับ เออ เอ้ยน้องโหลด ตัวไหนนะคะทุกคนเนี่ย ตัวนี้แหละที่ฟางต้องจับ เออ ไป ไอ อ้า โอ้ย เหลือเหลือแปดเปอร์เซ็นต์แล้วอะ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ ใช่ ตัวนี้เลือดเหลือแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน ใกล้แล้วอ่ะใกล้จับได้แล้วอ่ะตัวเนี้ยไรริโนเนี่ยเฮ้ย ปาเข้าไป ชีวิตยังมีหวัง ตัวเด็กจับอีก เออ รถจะจับ ไป เออรอบนี้เหมือนจะได้แล้ว เฮ้ เหลือตัวนี้ ใส่กระสุน สาด ว้าว ไอ้ จับ ย่อย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าดื้อเลย อืมอย่าดื้อเลย เลือดเหลือแค่สามแปดยังดื้ออีก ฮะ เอ้ย ปาไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะจับน้องไรรีนอยได้ อ่ามีความหวัง เก่งมากโซอี้ ไป บอสน้ำแข็งฟางจับมาหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็จะเหลือหอคอยน้ำแข็งอีกแค่หนึ่งหอคอยเป็นหอคอยสุดท้ายนะจ๊ะ